พูดเรื่องอื่นดีกว่า
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าปฏิเสธหรือไม่เชื่อนรกสวรรค์ หรือภพภูมิต่างๆทั้ง31ภูมิการไม่เชื่ออย่างนั้นเป็นการดูถูกพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้านี้จะว่าอย่างไรครับ
อ้าวนี่มันเป็นซ้ำกับข้อที่แล้วมาเมื่อตะกี้ เรื่องนรกสวรรค์ เราไม่ได้ปฏิเสธนรกสวรรค์ เราไม่ได้ไม่เชื่อในนรกสวรรค์ เรายอมรับและเชื่อในเรื่องนรกสวรรค์แต่ว่าตามแบบนี้แบบนี้ คือแบบที่ประจักษ์แก่ใจอยู่ในใจในภาษาธรรม นี่เราเชื่ออย่างยิ่งยอมรับอย่างยิ่ง ต้องการจะไม่ตกนรก ต้องการจะ ไปสวรรค์ แต่ว่า มันไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้น ถ้าทั้งนรกและสวรรค์มันยังเป็นวัฏสงสารยังเป็นการเวียนว่าย นั้นต้องการจะพ้นเสียจากทั้งนรกและสวรรค์ ที่เรื่องภพภูมิต่างๆนั้นมันเป็นเรื่อง วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารทั้ง31ภพ31ภูมิมันวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร จะไปเอาอะไรกับมันล่ะ นั่นแหละภพภูมิ31ที่อธิบายอย่างที่เขาอธิบายกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้านั่นเราไม่เห็นด้วย ถ้าจะอธิบายภพภูมิเหล่านั้นเขาอธิบายเสียใหม่ว่าทุกภพทุกภูมิอยู่ในจิตใจของบุคคล นี่ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องภพเรื่องภูมิ ขอแต่ ให้มองให้เห็นถูกตัวของมันตามที่เป็นจริงว่ามันมีอยู่ในจิตใจของพระพุทธเจ้า เราถือว่าพระพุทธเจ้าท่านมุ่งหมายอย่างนี้ท่านสอนอย่างนี้ การอธิบายอย่างนี้ไม่เป็นการดูถูก พระปัญญาของพระพุทธเจ้า ที่เชื่ออยู่อย่างงมงายนั่นแหละดูถูกปัญญาของพระพุทธเจ้า คือไม่มายอมเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้เปิดเผยแท้จริงว่ามันมีอยู่ในจิตในใจของคน ไอ้ที่เชื่อว่านรกอยู่ใต้ดินสวรรค์อยู่บนฟ้านั่นแหละดูถูกปัญญาของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันมีอยู่ตามอายตนะเป็นไปตามอายตนะ นั้นการเชื่อภพภูมิตามแบบ ตัวหนังสือในไตรภูมินั่นแหละคือ เชื่ออย่างดูถูกปัญญาของพระพุทธเจ้า หรือว่าเพราะไม่เข้าใจพระปัญญาของพระพุทธเจ้าจึงอธิบายอย่างนั้น เมื่อไรเขาเข้าใจเรื่องนี้โดยถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วเขาก็จะเห็นว่าไอ้ภพหรือภูมิเนี่ยมันอยู่ในจิตใจของคน คำอธิบายของเราไม่เป็นการดูถูกพระปัญญาของพระพุทธเจ้า แต่ว่าเปิดเผยความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้นั่นให้เห็นได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นโดยสะดวกขึ้น ตามความจำเป็นของเรื่องนี้